รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอสท on TV ผมเก่งทัชยะ
และเมลอุชุการผิวพันธ์จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
อสท on TV ของเรานะครับก้าวเข้าสู่ซีซั่นที่ สาม แล้วครับ
ค่ะ
ซึ่งซีซั่นนี้นะครับเก่งขอเปิดซีซั่นโดยการเอาฤกษ์เอาชัยพาทุกท่านไปไหว้พระกันครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปตามรอยกับธีมที่ว่าไหว้สิบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสายมูกรุงเทพ
กรุงเท พ ซึ่งไม่ใช่แค่ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิบสถานที่เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปเยาวราชไปกินสตรีทฟู้ด อร่อยห้ามพลาดแน่นอนครับ
แต่พี่เก่งคะ เราจะเดินไปสิบสถานที่กับแดดร้อนๆแบบนี้จริงเหรอคะพี่เก่ง
ร้อนจริงๆ
ไหวเหรอคะ
ร้อนจริงๆและพี่ก็บอกว่าพี่ไม่ไหว
ค่ะ
ดังนั้นเพื่อเป็นความยิ่งใหญ่ของอสท on TV ของเรา ตกตก
แล้วค่ะพี่เก่งนี่ก็คือศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ
ครับ
เป็นศาลที่สร้างขึ้นมาพร้อมๆกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ในรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เป็นศาลที่มีมาอย่างยาวนานแล้วก็ประชาชนนิยมมากราบไหว้สักการะบูชาอย่างเนืองแน่นมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ไปครับไปกัน คุณเมลครับคนมาที่นี่เขามักจะขอพรอะไรกันครับ
ค่ะ ปกติแล้วนะคะก็ได้ทุกเรื่องเลยค่ะพี่เก่งไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตนะคะ รวมไปถึงความร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็สุขภาพด้วยนั่นเองค่ะพี่เก่งถ้าใครอยากจะมาไหว้เอาฤกษ์เอาชัยเนี่ยมาที่นี่ได้เลยค่ะ
ว่าแล้วเพราะว่าเก่งเนี่ยเคยมาที่นี่หลายครั้งส่วนใหญ่จะมาก็เปิดกล้องละครนะเปิดภาพยนตร์
ค่ะ อืม อืม
หรือทำกิจการใดๆก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับก็จะมาเปิดเอาฤกษ์เอาชัยที่นี่ คุณเมลครับเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะพี่เก่งเราจะไปกันที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะพี่เก่งเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะไปกันค่ะ
ไปกันครับ
พี่เก่งคะวันนี้นะคะเมลนัดแขกรับเชิญค่ะที่จะมาช่วยเล่าประวัติความเป็นมาเป็นไปของวัดมหาธาตุนะคะรวมไปถึงจุดต่างๆภายในวัดที่ควรจะต้องไหว้ด้วยนั่นเองนะคะ
ครับ
วัดมหาธาตุชื่อเต็มๆนะคะคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ปีนี้มีอายุ สามร้อยสี่สิบสี่ ปี
อื
วัดนี้
ม
อืม
ก่อตั้งตั้งแต่ปลายสมัยอยุธยา
พี่เหมียวคะและเห็นว่าพระอุโบสถแห่งนี้เนี่ยใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะ
เอาว่าเคยใหญ่ที่สุด
อ๋
อื
ใน
อ
ม
ประเทศไทย แต่ตอนนี้เราเคลมว่าใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร
ค่ะแล้วพระอุโบสถแห่งนี้เนี่ยมีเสาอยู่ภายในทั้งหมดสามสิบสองต้น
ครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยแฝงนัยยะอะไรหรือเปล่าคะพี่เหมียว
อันนี้ก็เป็นแฝงนัยยะทางธรรม
อืมเป็น
กายคติเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ที่เรื่องที่เป็นเรื่องทางธรรม
อืม
ครับผม
เนี่ยนะคะ ที่
ค่ะ
ที่อันนี้เป็นจุดเด่นของวัดมหาธาตุที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเรา
ครับ
อืม
มองวันนี้นะคะ ทททช่วยเข้ามาส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
ค่ะ
วัดนี้เป็นวัดที่เป็นที่รู้จักของผู้ปฏิบัติทั้งการศึกษาและสายวิปัสสนากรรมฐานอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ค่ะ
สำคัญ แล้วก็มีสถานที่ที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติได้มาได้มา
ครับ
อืม
เรียนรู้นะคะ
ค่ะ
ว่าห้าสิ่งสำคัญเนี่ยนะคะ ก็สามก็คือพระอุโบสถพระวิหารพระมณฑปนะคะ
ค่ะ
น้องเดินต่อไปด้านสนามหลวง
ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็จะมีต้นโพที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วพระวิหารโพลังกานะคะ
ค่ะ
ได้ครับ
รัชกาลที่สี่เนี่ยสมัยที่ท่านทรงผนวดก่อนที่ท่านจะไปจำพรรษาที่วัดราชา
อืม ค่ะ
ท่านประทับอยู่ที่นั่นนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็พระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระบวรราชเจ้ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ครับ
ของวัดที่ให้น้องๆได้ไปกราบสักการะได้นะ
ถึงแล้วค่ะพี่เก่งวัดสำคัญของกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งวัดค่ะวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารค่ะพี่เก่งคะทราบไหมคะว่าเมื่อครั้นที่ในหลวงรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงผนวดอยู่นะคะก็ได้รับนิมนต์ให้มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นปฐมเจ้าอาวาสองค์แรกเลยค่ะ
ครับ ครับผม
นอกจากเอ่อพระอุโบสถนะครับ แล้วก็เอ่อพระพุทธรูปต่างๆมากมายที่เมื่อได้เข้ามาแล้วเนี่ย
ค่ะ
อย่างเขาบอกเลยเป็นไฮไลท์นี่ครับ ติดไม้ติดมือไปเป็นน้ำมนต์ของทางวัดนะ
ค่ะ อืม
อ่าก็ต้องบอกว่าผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาโดยตรงจากทางวัดนี่มีสลักของทางวัดด้วย
อืม มีชื่อวัดด้วยนะคะก็เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ใช่ ยังไง ถูกต้องครับ ปกติเราไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นมานะ
เดี๋ยว
ถ้าใครได้ขึ้นมาก็จะเอ่อขึ้นมาบนสุดเลยสูงมากๆนะ
อืม สูงมาก พี่เก่งคะ
ครับ
คอเริ่มเหนื่อยแล้วอะค่ะ รู้สึกกระหายมากเลยตอนนี้
อสท on T V อสท on T V.
พี่เก่งคะวัดนี้เหมาะมากเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่คิดจะกระทำการใดแล้วมีปัญหาอุปสรรคติดขัดค่ะมาที่วัดแห่งนี้นะคะมากราบไหว้สักการะบูชาค่ะเชื่อกันว่านะคะจะมีชัยชนะต่ออุปสรรคทั้งปวงเลยค่ะพี่เก่งวัดนี้นะคะถูกใช้ชื่อว่าวัดชนะสงครามเนื่องจากว่าในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเป็นผู้พระราชทานนามวัดให้นั่นเองค่ะ
ในเดียวของพ่อปู่นะครับมีเสื้อยันที่ชนะสงครามเก้าทัพมาแล้ว
ค่ะ
รวมถึงเสื้อยันของกรมพระราชวังบวรด้วย
อืม อืม
แล้วก็รวมถึงเสื้อยันที่เหล่าทหารวีรชนไทยใช้ในการต่อสู้ชนะสงครามมา
ค่ะ
ก็เอามาพอกแล้วก็เอามาโบก แล้วก็ใส่ไว้ข้างในขององค์พ่อปู่
โอ้
องค์พระประธานในนี้ ดังนั้นนะครับ ใครติดขัดอะไรหรือมีการแข่งขันมีการประชันอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามาขอพรที่นี่นะครับ จะได้กำลังใจได้พรกลับไปแน่นอนครับ
ค่ะ ถึงแล้วค่ะพี่เก่งหาไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพราะว่าด้านหน้าของวัดเนี่ยก็คือแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพอีกหนึ่งแห่งนั่นก็คือเสาชิงช้านั่นเองค่ะ
ครับ วัดสุทัศน์
ค่ะ
ที่เลื่องลือกัน
ใช่ค่ะพี่เก่งคะวัดนี้เนี่ยนะคะก็มีจุดเด่นด้านจิตรกรรมฝาผนังค่ะจะเห็นได้ว่ามีความดั้งเดิมคงอยู่มากเลยพี่เก่งคะชักจะเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะค่ะรู้สึกกระหายมากเลยตอนนี้
ครับ ได้เลยงั้นพี่จะพาไปจิบน้ำเย็นๆดื่มวิวหวานๆไปกันเล้ย
โอ ไปกันเลยค่ะสดชื่นมากค่ะพี่เก่ง
ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่บน rooftop นะครับของ River Arun
อรุณด้านหลังนี้นะคะมองเห็นวิววัดอรุณชัดเจนเลยค่ะแล้วก็ประกอบกับแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ
แสงแดดกำลังต้องกระทบกับผิวน้ำนะครับสวยงามมากๆเลยครับ
ค่ะไปกันที่ต่อไปเลยไหมคะหายเหนื่อยแล้วค่ะ
ครับผมที่ต่อไปที่เราจะไปกันนั่นก็คือ
ศาลเจ้าพ่อเสือ
ศาลเจ้าพ่อเสือศาลเจ้าพ่อเสือเป็นศาลเจ้าจีนลัทธิเต๋าที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงในประเทศไทยเป็นศาลเจ้าที่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องขอพรเสริมดวงแต่ยังมีสถาปัตยกรรมและประติมากรรมที่มีความงดงามเก่าแก่คงความดั้งเดิมมาอย่างยาวนานอีกด้วยตอนนี้เราอยู่กันที่วัดราชนัดดารามวรวิหารหรือโลหะปราสาทเป็นโลหะปราสาทองค์เดียวในเมืองไทยและถือว่าเป็นองค์ที่สามของโลกสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัดราชนัดดารามวรวิหารผ่านยุคสมัยมาได้รับการบูรณะและปรับปรุงหลายครั้งให้คงความงดงามให้คนรุ่นหลังได้ชม
สวยมากเลยค่ะพี่เก่งแล้วก็
บรรยากาศดีมากๆนะ
ใช่ลมดีมากเลยค่ะบนนี้
ครับผม
ปกติผ่านไปผ่านมาไม่เคยได้ขึ้นมาเลยนะคะพี่เก่ง
ครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่บนโลหะปราสาทครับ อยู่ในวัดราชนัดดารามวรวิหารครับผม
ค่ะ
ซึ่งบอกเลยว่าเป็นโลหะปราสาท
ค่ะ
เอ่อแห่งที่สามของโลก และปัจจุบันเหลือแห่งเดียวเท่านั้นในโลก
อืม ที่ยังเหลืออยู่
ที่ยังเหลืออยู่
โอ้โฮ พิเศษมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ
แปลว่าคนไทยคนไหนที่ยังไม่เคยมาต้องมาให้ได้นะคะ
ครับ
เป็นที่ที่แบบว่า แต่ก่อนเนี่ยเมลเคยผ่านมาเห็นเป็นสีดำ แต่ตอนนี้บูรณะใหม่เป็นสีทอง
ครับ ใหม่ ใช่แล้ว
สวย
แล้วถ้าสังเกตดีๆ จะมียอดนะครับ และถ้าลองนับจะมีทั้งหมด
ค่ะ
สามสิบเจ็ด ยอด
โอ้โฮ
ซึ่งหมายถึงโพธิปักขิยธรรม ซึ่งเป็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม ค่ะ
ธรรมในการตรัสรู้
เห็นว่าข้างบนเนี่ยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วย
ใช่แล้วครับ
ค่ะเดี๋ยว
ปกติเราไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นมานะ ถ้าใครได้ขึ้นมาก็จะ เอ่อ ขึ้นมาบนสุดเลยสูงมากๆนะเออแล้วก็แอบเหนื่อยมากๆ
อืม สูงมากค่ะเมื่อกี้แอบหอบนิดหนึ่ง <chuckles>
แอบหอบแอบหอบแต่ขึ้นมาปุ๊บคุณจะเต็มอิ่มด้วยบรรยากาศแล้วก็เต็มอิ่มด้วยธรรม
ค่ะ
เพราะบนสุดเหมือนที่บอกว่าบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วย
Fulfill ค่ะ เดี๋ยวเราไปกราบสักการะกันดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
อสท on T V อสท on T V อสท on T V อสท on T V.
วัดอุภัยราชบำรุง หรือวัดยวนตลาดน้อย ในแผ่นดินราชวงศ์จักรี ตั้งแต่ช่วงต้นรัตนโกสินทร์ มีชาวเวียดนามอพยพเข้ามา พึ่งพระบรมโพธิสมภารในแผ่นดินสยาม สร้างขึ้นโดยชาวเวียดนามที่อพยพเข้ามาในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ เป็นวัดพุทธมหายานอนัมนิกาย ที่มีสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานทั้งจีนและยวน โดยชื่อวัดอุภัยราชบำรุง ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ซึ่งมีความหมายว่า วัดที่ได้รับพระบรมราชูปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์สองพระองค์ คือตัวพระองค์เอง และพระราชบิดา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
ด้านหลังของเราครับ พระประจำ วัดแห่งนี้เลยชื่อว่าหลวงพ่อพระพุทธมงคลสถาพรครับ
โอ้
และฝั่งขวาและฝั่งซ้ายเป็นพระอัครสาวกนะฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นพระมหากัสสปะเถระนะครับ
อืม
แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นพระอานนท์ครับ
ค่ะ อืม
ในชุมชนไทยจีนก็มีวัดที่น่าสนใจอีกหลายวัดมากๆค่ะ แต่วัดที่จะนำเสนอก็คือวัดไตรมิตร วัดที่มีหลวงพ่อทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก
พี่เก่งคะวัดนี้ก็ยังเดินทางมาง่ายมากๆอีกด้วยค่ะ อยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที นะคะ เดินมาเพียง สิบ นาทีก็ถึงวัดไตรมิตรแล้วล่ะค่ะ ต้องบอกว่าสะดวกมากเลยล่ะค่ะพี่เก่ง
ค่ะ องค์หลวงพ่อทองคำนะคะที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะก็คือมีชื่อว่าพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรนะคะเป็นนามพระราชทานจากรัชกาลที่เก้านะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่าอาคารที่พวกเรายืนอยู่เนี้ยค่ะชื่อว่าอาคารพระมหามณฑป
ครับ
นะคะมีทั้งหมดสี่ชั้นแต่เราสามารถเยี่ยมชมได้เนี่ยสามชั้นนะคะชั้นสองเป็นศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชชั้นสามเป็นนิทรรศการขององค์หลวงพ่อทองคำที่เป็นเกี่ยวกับประวัติขององค์หลวงพ่อทองคำทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ชั้นสี่ก็คือเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อทองคำนั่นเองค่ะ
และต่อไปครับบอกเลยว่าใครเนี่ยที่ชอบการเอ่อสะเดาะเคราะห์นะครับหรือว่าแก้ปีชง
ค่ะ อืม
ต้องไปวัดนี้เลยวัดเล่งเนยยี่ครับ
โอ้โฮ
หรือวัดมังกรกมลาวาสเขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเยาวราชเลยอื
อ๋อแล้วเราจะไปยังไงกันดีล่ะคะพี่เก่ง
ม เมื่อกี้พูดว่าที่นี่ห่างจาก เอ็ม อาร์ ที สิบ นาทีงั้นเราไป
ค่ะ
เอ็ม อาร์ ที ดีไหมครับ
ดีค่ะ
โอเคไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
และที่สุดท้ายที่เราจะไปกันนะครับใดที่กำลังอยากจะไปไหว้พระขอพร แก้ชงตามเรามาได้เลยครับ วัดเล่งเน่ยยี่ เยาวราช หรือวัดมังกรกมลาวาส วัดมังกรกมลาวาสเป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก วัดจีนในกรุงเทพที่ทั้งสวยงามและโด่งดังในเรื่องของการมาขอพรแก้ชงนั่นเองครับ อีกทั้งตามความเชื่อของชาวจีนแล้ว วัดเล่งเน่ยยี่ยังหนึ่งในสามวัดมังกร โดยมังกรนั้นเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ประกอบไปด้วยส่วนหัว ส่วนตัว และส่วนหาง ซึ่งส่วนหัวมังกรก็อยู่ในวัดแห่งนี้นี่เองครับ
ได้ยินชื่อนี้ประจำทุกครั้งเวลามาเยาวราชนะครับ
ค่ะ ก็คือปีไหนที่ชงเนี่ยเมลก็มาที่นี่ตลอดนะคะ
ครับไอ้ชงก็มาได้ใช่ไหมเขาบอกว่าเสริมก็ได้หรือแก้ชงก็ได้
อา ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วต้องบอกว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่แบบเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
everything จะไปแล้วทุกอย่างมันผ่านมาเร็วมาก
ใช่
แม้กระทั่ง ซี เอ็ม ซี เมื่อกี้เราไปมาหลายที่ก็มีการซี
ค่ะ
เอ็ม ซี ที่เป็น original
ค่ะ
แต่ตอนนี้สิ่งที่สังเกตเห็นได้คือมี ซี เอ็ม ซี Digital ครับผม
อ๋อ นี่เล
นี่เลย
ย paperless ค่ะ เราลดการใช้กระดาษ
คือ
บอกว่า
เขาบอกว่าเหตุผลคือการที่เรางดใช้กระดาษแล้วก็เป็นดิจิทัลด้วย
อีกหนึ่งย่านที่ถือเป็นแหล่งรวมอาหารอร่อยๆไว้มากมายอย่างเยาวราช อิ่มบุญมาทั้งวันแล้ว ก่อนกลับบ้านเราก็ต้องอิ่มท้องกันสักหน่อย ลุยกันเลยครับ
โอ้โห วันนี้บอกเลยว่าเต็มอิ่มมากๆครับเอ่ออิ่มทั้งบุญแล้วก็อิ่มทั้งท้อง
ใช่ค่ะ เป็นการเปิดซีซั่นแบบเอาฤกษ์เอาชัยเลยนะคะก็อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจอย่างที่พี่เก่งบอกแล้วก็อิ่มท้องด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับผม ครับ
ขอฝากอนุสารณ์อสทไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
ก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่าน ไลน์ แอด อสท และเว็บไซต์ อสท ดอท ซี โอ นะคะ และสามารถติดตาม อสท ของเราผ่านช่องทางอื่นๆทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok และ YouTube ค่ะ
และสำหรับวันนี้ครับ ผมเก่งทัชยะ
และเมลอุชุการผิวพันธ์ค่ะ
และรายการ อสท on TV ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าพิธีกรจะเป็นใครติดตามได้ในรายการ อสท on TV ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมง ทางช่อง เก้า กด สามสิบ
เพราะโมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกับรายการ อสท on TV ของเราผ่านเพจ Facebook อนุสารณ์อสท โดยตอบคำถามข้อใดก็ได้ ข้อที่ หนึ่ง วัดอะไรมีโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร และข้อที่ สอง ภายในวัดมหาธาตุมีจุดให้สักการะทั้งหมดกี่จุด ผู้ที่กดไลค์เพจ Facebook อนุสารณ์อสท และตอบถูก สาม ท่านแรก จะได้รับรางวัลสุดพิเศษจากทางรายการไปเลยค่ะ
on T V.